บางทีฉันก็แค่อยากบินหนีไปจากชีวิตเดิมๆ ไม่ต้องไปไกล แค่ไกลจากความรู้สึกที่ฉุดฉันไว้ นี่คือทะเลในใจฉัน เงียบง่ายและเหงา มันไม่มีคลื่นแต่มีบางอย่างข้างใน ต้นไม้นี่ไม่พูดอะไร แต่มันยืนอยู่ เหมือนกับฉันที่ยังอยู่ แม้จะไม่รู้ว่าเติบโตไปทางไหน ในความเงียบ ดอกไม้ดอกเล็กยังเบ่งบาน ฉันยังไม่พร้อมจะหายไป ยังมีบางอย่างในใจฉัน ที่อยากมีชีวิตอยู่ ชีวิตอาจยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าฉันยังเงยหน้ามองฟ้า นั่นก็เพียงพอแล้ว